สวัสดีค่ะ กินช็อปเที่ยวในไต้หวันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้อูก็จะมาแนะนำงานไต้หวันนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากมาทำงาน อยู่ในประเทศไต้หวันนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นงานก่อสร้างเหมือนเดิมนะคะ งานก่อสร้างศูนย์การแสดงหุ่นกระบอกยุนลิน ซึ่งต้องการพนักงานชายจำนวน 31 คน จำนวน 31 คนก็ตำแหน่งก็จะมีตามนี้นะกรรมกร 6 คน ช่างไม้ 10 คน ช่างเหล็ก 15 คนนะคะ แล้วก็คุณสมบัติอายุไม่เกิน 50 ปี ส่วนสูง 155 เซนขึ้นไป ส่วนสัญญาจ้าง 3 ปีนะคะ สัญญาจ้างนี้ น่าจะต่อได้อีกนะคะ ปกติแล้ว คือถ้าเราต่อสัญญาแล้วคือแล้วเรามีแบบว่า ผลงานที่ดี ในการทำงานเนาะ เราทำงานดีอย่างเงี้ยนายจ้างเขาก็จะต่อให้อีก แล้วก็จะมีการหักค่าอาหารและที่พัก 2,500 บาทต่อเดือน อันนี้คือต่อเดือนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวอูจะทิ้ง ID Line ไว้ด้านล่างให้นะคะ ID Line ของล่ามเจนนะคะ เดี๋ยวให้ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเป็นยังไงบ้างโรงงานนี้ สวัสดิการการเป็นอยู่ของพนักงาน มี OT ไหมมี การหักอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวอุจะทิ้ง ID Line ไว้ให้เราติดต่อไปที่ล่ามเจนนะคะ เพราะว่าอันนี้คือข้อมูลพื้นฐานที่เขาให้มาคือ มีแค่นี้ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อไปได้ที่ล่ามเจนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าอุก็จะมาแนะนำงานอีกนะคะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะจ้ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย